สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเรื่องล้านนา กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเจียงใหม่เจ้า วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดศรีสุพรรณ ถนนวัวลาย ตำบลหายา เพื่อจะมาพูดคุยกับพี่เคน หรือที่รู้จักกันในนามของพี่เคนวัวลาย ในเรื่องของเครื่องเงิน ศิลปะล้านนายอดนิยม เรื่องราวความเป็นมาจะเป็นอย่างไรนั้นเราจะได้รู้กันวันนี้ละเจ้า ตอนนี้นะเจ้าเราก็ได้อยู่กับพี่เคนบัวลายนะเจ้า พี่เคนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
พี่เคนแนะนำตัวกับคุณผู้ชมเจ้า
ครับสวัสดีครับ ผมนายปรเมศวรสกุลทิพย์นะครับปัจจุบันเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลหันแก้วอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับผม
เจ้า พี่เคนอ่ายังความเป็นมาของเรื่องเครื่องเงินนะเจ้า มันมีความเป็นมาอย่างใดเจ้า
เราเจอหลักฐานชิ้นหนึ่งนะครับเป็นธรรมใบลานเพิ่นได้ระบุไว้ว่าพระเจ้ากวิละเนี่ยได้ทรงพระเจ้าค้ำเครื่องนะครับเจ้าค้ำเครื่อง ขึ้นไปตีเมือง ด้วยนโยบายเก็บผักใส่สาเก็บค่าใส่เมืองครับเนาะเพื่อไปหา ช่างไปเจอชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับชุมชนที่มีฝีมือด้าน เครื่องเงินทั้งตอนเหนือติดเขตแดนอำเภอฝางชัยปราการเจียงดาวบ้านเฮานี้นะครับในปัจจุบันนะครับเอาช่างมาเยอะมากครับเช่นอย่างปัจจุบันก็ส่วนมากก็จะเป็นกลายเป็นชื่อวัดชื่อชุมชนไปครับเนาะอย่างเช่นช่างคำ ช่างเขิน ช่างแต้ม ช่างเคี่ยนอย่างพวกนี้นะครับก็จะเป็นสกุลช่างต่างๆที่มานะครับแล้วก็หมู่กลุ่มของงัวลายเนี่ยได้มาอยู่ทางทิศใต้ตัวเมืองเชียงใหม่ก็คือยาในปัจจุบันนะครับเนาะที่ได้ชื่องัวลายเนี่ยงัวลายก็เป็นชื่อเดิมๆจากตังปูนนะครับเนาะมีงัวอยู่ตัวหนึ่งนะครับเนาะเป็นงัววิเศษนะครับอยู่ในถ้ำวันดีคืนดีก็ออกมา หาอาหารกินนะครับแล้วก็จะถ่ายมูลทิ้งไว้ เป็นเงินเป็นคำนะครับ พอเจ้าบ้าน ได้เข้าไปหาอาหารเนี่ยก็จะเจอมูลเนี่ยเจ้าบ้านก็จะ เก็บมานะครับล่อนแล้วก็มาตีเป็นเครื่องใช้พอมีความ มากขึ้นก็จะเอามาเป็นของประดับประดาสำหรับ ผู้หญิง
เจ้า
แล้วก็บ้านใดหลังใดมีเครื่องเงินหรือว่าได้ของเพื่อนห้องว่ามีเครื่องเงินหมู่นี้เยอะเนี่ยถือว่าเป็นที่เชิดหน้าชูตาของวงตระกูลนะครับพอหลังจากนั้นก็เริ่มขยายแพร่ไปถึงหมู่บ้านอื่นๆก็เลยเกิดเป็นชุมชนช่างสกุลช่างเครื่องเงิน
เจ้า
มาตั้งแต่สมัยนั้นนะครับก็ยัง ทำเครื่องเงินเรื่อยๆนะครับ เพื่อเพื่อ ประดับประดาแล้วก็ตกแต่งเป็นเครื่องเครื่อง ราชบรรณาการก็เป็นเครื่องใจของสูงในใน คนห้องว่าในรั้วในวังกาอย่างกาอย่างครับผมในในอดีตนั้นนะครับก็คือว่าเป็นเครื่องที่
เจ้า
เครื่องประดับประดาที่ ดูมีคุณค่าสูงมากนะครับ ปัจจุบันก็ได้ ด้วยความทันสมัยเทคโนโลยีและก็ความเปลี่ยนแปลงของโลกปัจจุบันก็ ลายต่างๆก็เปลี่ยนไปให้เป็นโมเดิร์นขึ้นสมัยใหม่ขึ้นนะครับ
มีการเปลี่ยนแปลง
มีการเปลี่ยนแปลง
เพื่อเข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันนี้นะเจ้าเอาพูดถึงคนรุ่นใหม่เนี่ยอยากจะให้พี่เคนช่วยฝากถึงคนผู้ชมที่ดูอยู่ว่าเอ่อถ้าอยากจะสืบทอดเนี่ยมีแนวทางไหนพ่องที่เราจะสามารถสืบทอดเรื่องของเครื่องเงินได้พ่องเจ้า
ถูกต้องครับ ครับก็ขอฝากไปถึง เยาวชน หรือว่าท่านผู้ชมที่รับชมอยู่นะครับว่าการที่เขาจะอนุรักษ์ ของที่บรรพบุรุษได้สืบทอดกันมานั้นนะครับ ก็เขาก็มีแหล่งเรียนรู้ที่ ชุมชน ศรีสุพรรณนะครับชุมชนวัวลายตำบลไหยาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งก็เข้ามาดูเข้ามาเรียนรู้ได้แล้วก็ สอบถามได้จากทางวัดนะครับหรือว่าจากทางช่างศาลาซึ่งก็เป็น เปิ้นก็ยินดี ยินดีที่จะให้ความรู้แล้วก็ พร้อมที่จะสืบทอดให้ชนรุ่นหลังได้สืบต่อไปนะครับครับผม
เจ้าวันนี้เราก็ได้รู้ความเป็นมาของเครื่องเงินแบบดั้งเดิมนะเจ้าก็ต้องขอบคุณพี่เคนที่มาให้ความรู้ในวันนี้เจ้า
ขอบพระคุณมากครับ
เป็นจะได้กันพ่องเจ้ากับเรื่องราวของเครื่องเงินที่พี่เคนได้เล่าให้ฟังที่พี่เคนเล่านั้นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของตำนานที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นหากคุณผู้ชมสนใจและอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมเข้ามาได้ที่วัดศรีสุพรรณถนนวัวลายตำบลไหยา และก็ฝากติดตามรายการเล่าเรื่องล้านนากับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ในตอนต่อๆไปตัวนะเจ้าสำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนสวัสดีเจ้า